พี่น้องมื้อนี้ยายสิพามาแกงหวายใส่ เห็ดใส่ เห็ดหูหนูเห็ดขอน นี่หวายจะว่าจะว่าลายดอก
นี่หวายพี่น้อง ตัดมาคลิปก่อนนะจ้ะเอามาต้มแล้วเฮาต้มสุกแล้วเด้อจ้ะนี่เอามาต้มแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะ ไว้หลายๆมันมีแต่เปลือกเปลือกมันหนาโพด น้ำใบยะนางจ้า ตั้งน้ำใบยะนางแล้วก็เอาข้าวเบือ ที่ตำแล้ว กับบักพริกใส่จ้า นี่เฮาแกงใส่เห็ด เห็ดขอนขาว กับเห็ดหูหนูจ้า จะได้มาแต่ตลาด มีใส่ลูกโดดน้ำเด้อพี่น้องแกงคือแกงหน่อไม้นี่ละจ้า อันนี้ผักใบแมงลัก ใส่ให้หอม น้ำเดือดแล้วพี่น้องเอาเห็ดกับหวายลงจ้า ปรุงรสกันจ้าใส่ปลาร้าใส่ น้ำปลาใส่ผงชูรสนี่ละจ้า ผู้ใดอยากแกงใส่เนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้เด้อพี่น้อง ก็แซ่บคือกันแซ่บแซ่บนัวแต่ว่าตาตาเราบ่กิน เรามักโบราณโบราณแกงใส่เห็ดแบบนี้ละจ้าแกงแบบบ้านๆเฮาเรามัก แต่ว่าคันว่าแกงใส่หมูใส่ไก่เราบ่มัก ผู้เฒ่าเนาะ แต่หมูน่ะมันแซ่บมันมันดี สุกแล้วจ้าพี่น้อง เอาใบแมงลักใส่ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าแกงหวายฮ้อนๆมาเด้อจ้าพี่น้องมากินแกงหวายนำกัน แซ่บเด้อจ้าขมขมนิดๆผู้ใดมักขมก็สิว่าบ่แซ่บ อันนี้มันจะออกขมนิดๆ ผู้เฒ่ามักจ้า แกงหวายผู้เฒ่ามักเพราะว่าผู้เฒ่ามักขม มาจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า